กินของทอดของมันลดน้ำหนักได้แค่รู้เคล็ดลับนี้สวัสดีครับผมโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้วันนี้คุณดูแลสุขภาพตัวเองแล้วหรือยังไม่มีใครสามารถดูแลสุขภาพคุณได้ดีนอกจากตัวคุณ ฟังคลิปนี้ครับจนจบคุณจะรู้ว่าการกินของทอดของมัน ลดน้ำหนักได้ครับถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับ การที่เราลดน้ำหนักครับคนส่วนใหญ่ครับก็จะบอกว่าห้ามทานของทอดห้ามกินของมันห้ามนู่นห้ามนี่ครับแต่จริงแล้วกินได้ครับแค่เราต้องรู้เคล็ดลับนี้ก่อนครับเราจะไปเจาะลึกกันครับคุณต้องเข้าใจสิ่งนี้ก่อนเลยครับ ว่าร่างกายของเราใช้พลังงานอยู่2ระบบน้ำตาลแป้งและไขมันครับอันนี้คือพื้นฐานของคนที่ต้องการลดน้ำหนักเราต้องรู้ข้อนี้ไว้เลยครับถ้าในร่างกายของเรามีพลังงานจากน้ำตาลแป้งครับที่เราทานเข้าไปร่างกายครับจะดึงพลังงานจากน้ำตาลแป้ง ใช้ก่อนเป็นอันดับแรกครับเพราะว่าน้ำตาลและแป้งร่างกายนำไปใช้ได้ง่ายที่สุดครับแต่เมื่อใดครับเรางดน้ำตาลและแป้งครับร่างกายครับก็จะหาพลังงานแหล่งอื่นนั่นก็คือไขมันครับ เมื่อร่างกายครับดึงไขมันไปใช้ น้ำหนักของเราก็จะเริ่มลดลงไปเรื่อยๆครับแต่คุณต้อง รู้ระบบร่างกายของเรารู้ระบบเผาผลาญของเราก่อนครับคุณก็สามารถทานอะไรก็ได้ทุกอย่างที่คุณอยากทานครับการที่คุณจะทานของมันของทอดครับโดยที่ทำไม่ให้คุณอ้วนคุณจะต้องตัดน้ำตาลและแป้งลงครับถ้าคุณทานน้ำตาลและแป้งในขณะเดียวกันคุณทานของมันของทอดด้วยไปพร้อมกันในเวลานั้นครับคุณคิดว่าร่างกายจะดึงพลังงานอะไรไปใช้ก่อนอันดับแรกครับร่างกายครับก็จะดึงพลังงานจากน้ำตาลและแป้งไปใช้ก่อนเป็นอันดับแรกครับทำให้ไขมันที่คุณทานเข้าไป มันก็ไม่ได้ถูกดึงไปใช้ครับไขมันในร่างกายของคุณนั้นเก่าก็ยังอยู่และยิ่งทานเข้าไปอีกก็ยิ่งทำให้ไขมันสะสมเข้าไปครับน้ำหนักของคุณก็เพิ่มขึ้นไปอีกครับดังนั้นครับคุณจะต้องตัดหรืองดอาหารทั้งหมดที่มีส่วนผสมของน้ำตาลขนมต่างๆเครื่องดื่มต่างๆที่มีส่วนผสมของน้ำตาลเปลี่ยนเครื่องดื่มมาเป็นน้ำเปล่าน้ำชากาแฟดำที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลเลยนะครับผม ก็จะทำให้คุณลดได้ส่วนอาหารจำพวกแป้งข้าวเส้นต่างๆขนมปังรวมถึงผักที่มีหัวต่างๆครับฟักทองเผือกมันข้าวโพดครับก็จะมีกากใยที่สูงแต่ก็ไม่ควรทานมากเกินไปเพราะมันมีแป้งครับควรทานในปริมาณที่พอดีและมีอีกอาหารหนึ่งครับที่ทุกคนอาจจะพลาดกันบ่อยครับก็คือผลไม้ครับก็มีน้ำตาลและแป้งเช่นเดียวกันครับทานข้าวแล้วตบท้ายด้วยผลไม้หวานชื่นใจทานจนเพลินทานแบบเยอะมากครับบางคนทานเป็นโลเลยนะครับลำไยเงาะทุเรียนครับจะทำให้เราได้รับน้ำตาลและแป้งที่สูงเช่นกันครับถามว่าทานได้ไหมทานได้ครับผม ทานในปริมาณที่เหมาะสมครับ ส้ม1ลูกแอปเปิ้ล1ลูกขนุนสัก4ชิ้นครับ ถ้าคุณอยากให้ร่างกายครับ ดึงไขมันจากที่คุณทานรวมถึงไขมันที่อยู่ในร่างกายของคุณ คุณจะต้องลดน้ำตาลและแป้งลงครับ พวกข้าวขนมปังเส้นต่างๆ รวมถึงผักหัวต่างๆครับ ให้ทานลดน้อยลงครับ ก็ทำให้ร่างกายสามารถดึงไขมันไปใช้ได้ดีครับ แต่ไม่ใช่ทานของมันของทอดได้ทุกอย่างนะครับผม ถ้าจะทานของมันของทอดได้ มันก็มีเคล็ดลับในการทานเช่นกันครับ เราเลือกทานอาหารแบบที่ทอดธรรมดา เช่น ไก่ทอด หมูทอด ปลาหมึกทอดครับ แต่ไก่ชุบแป้งทอด หมูชุบแป้งทอด ปลาหมึกชุบแป้งทอดอะไรทั้งหลายที่ชุบแป้งทอดครับ ห้ามทานครับ ยิ่งในช่วงที่เรากำลังลดน้ำหนัก อย่างที่โค้ชโจบอกว่าถ้าเราอยากให้ร่างกายของเราดึงไขมันไปใช้ครับ เราจะต้องตัดน้ำตาลและแป้งครับผม ไก่ทอดทานได้ แต่คุณต้องทานไก่ ชุบแป้งทอดเท่ากับคุณทานไก่ทอดและแป้งไปพร้อมๆกันครับ อาหารที่ทอดที่เป็นโปรตีนคุณทานได้ ถ้าวันไหนครับคุณทานหมูทอด ให้คุณตัดน้ำตาลและแป้งไปเลยครับ เพื่อให้ร่างกายครับ ดึงไขมันไปใช้ได้อย่างเต็มที่ ส่วนวันไหนครับ ทาน ปิ้งย่างชาบู พยายามทานแต่เนื้อผักต่างๆ และก็พยายามทานผักหัวให้น้อยลงครับ ข้าวโพดเผือกมันฟักทองครับ คือผักที่มีแป้งเยอะที่สุดครับ ส่วนน้ำซุปครับ คุณก็พยายามอย่าทานมาก เพราะมีส่วนของผสมโซเดียม รวมถึงเครื่องปรุงที่เยอะครับ ส่วนน้ำจิ้มก็จะมีความหวานเหมือนกัน ก็จิ้มพอให้ได้รสชาติ เส้นต่างๆ พวกผักหัวต่างๆ ก็ตัดไปเลยครับ หัวใจหลักในการทานของมันของทอดอย่าง ให้มีความสุขครับ เมื่อใดที่คุณทานของมันของทอดครับ ให้คุณลดงดทุกอย่างที่เป็นน้ำตาลและแป้งไปเลยครับ เพื่อให้ร่างกายครับ ดึงพลังงานครับ จากไขมันมาใช้ได้อย่างเต็มที่ครับ และต้องเป็นอาหารโปรตีนทอดครับ ไม่ใช่โปรตีนทอดชุบแป้งทอดครับผม หรือว่าไม่ใช่แป้งทอดโดยตรงครับผม อันนี้ครับก็คือความรู้ดีที่มาแบ่งปันกับทุกคน ถ้าใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆกันครับ แล้วมาเจอกันใหม่กับช่องโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ ใครที่มีปัญหาสุขภาพพิมพ์ใต้คลิปนี้ไว้เลยครับ เดี๋ยวผมโค้ชโจจะมาตอบให้กับทุกๆคนครับผม แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนั้นครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ50 60ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน